เองเดินขู่รุ่นน้องเลยนะครับ
เมี่ยมครับ ตวงเพชรนี่ก็แฝดพี่นะครับแฝดน้องคือตวงพลอยย้ำกับพี่น้องแฟนมวยนะครับที่รับชมผ่านทาง ทรู โฟร์ ยู
ครับ จากโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทโอ้โหดูมาวางแข้งกันแบบนี้ โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอัดห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิจำกัด เอส วี มวยไทยและสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน
แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับก็ดูว่าโอ้ยนี่แหละครับ
ก็หลุดไปเหมือนกัน อ่ะคู่นี้นี่เป็นคู่แรกที่รอคอยครับเชื่อว่า
มาดีครับที่ยังไม่โดนคืน นี่เพิ่งยกสองนะครับแต่ว่าดูมาอาจารย์ละพินนี่ไม่ต้องเร่งเกมเลยครับเพราะทั้งคู่อ่ะตอนนี้มาไหนมา จับได้ตีได้
ชนะเองก็ไม่ยอมให้ขึ้นบนได้ง่ายๆเลยครับนี่ครับวงนอกชิงกัน
หนังสั้นหรือว่าหนังชีวิตครับ แข้งขวาสาดไปครับเตะโอ้โหก็เตะโดนท่อนแขนมาเตะได้น้ำหนักดีเหลือเกินครับมีขวางแทงไว้ตีคืนมา
บริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัฒน์แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาทั
ทีมงานสั่งให้เดินจิ้มหมัดไปก่อนนะครับแล้วก็เบียดปล้ำในเอาทำได้ดีเหมือน
นี้ยกที่สามนะครับครึ่งทางครับศอกมาศอกไปแข้งขวาสวนหมัดมีศอกอ้าวโดนโดนศอกโดนศอกไปเหมือนกันครับอ้าวมัดได้ตวงเพชรมัดได้ตีวันชนะตีไปล็อกล็อกเสียบไปครับเอาละครับ ตอนนี้เสียงเชียร์เสียงเฮเริ่มจะเริ่มจะกลับมาแม่จังหวะ
ระวังระวังซ้ายหน้าแบบนี้ครับพี่อาลี
โอ้แต่ว่ามีหมัดขวานี่คอยบวกครับตวงเพชรขยับเข้าไปดูว่าน่าจะมีหมัดมีศอกมาเสริมเยอะๆครับ
นะไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับแหมพอมากยกกำแพงแตกไหมโอ้ยับเดินเร็วแล้วครับโอ้หมดยกก่อนครับ หกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ วัดที่ไลน์อัดทีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายส่งเสริมสนับสนุนอุป
บาทแล้วนะครับให้กับตวงเพชรนะครับโอ้ยเอาเริ่มจะเร่งเกมตั้งแต่ต้นยกเหมือนกันดูนะครับเดินเดินช้าไม่ได้นะครับต้องมีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยโอ้มือตกนิดเดียววันชนะมีตวัดสูงๆเหมือนกันครับ
โอ้ย
อ่ะอ่าพอต่อยหมัดได้ได้ลุ้นโอ้โหมาเนี่ยแหละ
ดงแข้ง อือหือดู
ชูกำปั้นแล้วนะครับให้ต่อยหมัดเยอะๆนะครับจะเบียดเข้าไป
ตวงเพชรพานทองยิม โอ้ซ้ายวันนี้วันชนะมาเล่นจังหวะฝีมือดักแทงเข้าไปครับเนี่ยดูจังหวะช้าช้าลงไปนิดนึงครับ
สอดร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town
เล่นเกมให้มากกว่านี้นะครับต้องมีศอก มี
แรกนะครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม นัดพิเศษเลยเพชรยินดีกับพลังใหม่นี่เกิดขึ้นจริง
เราครับฝ่ายน้ำเงินวันชนะม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับโอ้โหวันนี้เก๋าเอาอยู่เลยครับใน ถือว่าเป็นหัวแถวเลยครับ